มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในขุททกนิกายธรรมบทความว่า สัจจังพเนนกุจชัยยะ ทัชชาอปัสสมิ ยาจิโต เอเตหิตีหิฐานเนหิ คัจเฉเทวานสันติเก บุคคล พูดคำจริง ไม่มักโกรธ แม้เขาขอเพียงนิดหน่อยก็ควรให้ ด้วยเหตุเพียงสามอย่างนี้ บุคคลก็ไปเทวโลกได้ เส้นทางสู่สวรรค์น่ะไม่ได้ยากเกินไป อย่างที่บางท่านคิดนะจ๊ะ ขอเพียงมีความตั้งใจ ที่จะทำความดี แม้ทำอย่างเดียว ก็ทำให้เต็มที่ เช่น เราบอกว่าจะพูดคำจริง มีวาจาสัตย์ ก็ต้องทำให้ได้ จะได้เกิดเป็นสัจจบารมี หรือบอกตัวเองว่า จะไม่เป็นคนมักโกรธตลอดชีวิต ก็ต้องทำให้ได้ แม้ทำได้อย่างเดียว แต่บารมีธรรมต่างๆซึ่งเป็นผล จากการไม่โกรธ จะตามมาอีกมากมาย ตั้งแต่ทานบารมีเราก็ได้ ศีลบารมี เนกขัมมะ ปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาและก็อุเบกขาบารมี ล้วนประมวลรวมกัน ที่ความไม่โกรธทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อตั้งใจจะทำความดีอะไรสักอย่าง อย่าคิดว่า เป็นบุญเล็กๆน้อยๆ ให้ทำไปเถิด แล้วก็ทำให้เต็มที่ ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เมื่อทำได้สำเร็จ สวรรค์ก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เหมือนตัวอย่างเทพธิดา ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ซึ่งทำความดีแม้เพียงอย่างเดียว ก็มีสิทธิ์ ไปบังเกิดในสวรรค์ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล พระมหาโมคคัลลานเถระ ได้เหาะขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านได้เที่ยวชมไปตามวิมานต่างๆ เมื่อท่านพบเทพบุตรเทพธิดาท่านไหน ที่พิเศษกว่าเทพองค์อื่นๆ พระเถระก็จะเข้าไปถาม ถึงผลบุญที่เคยทำมาในอดีตชาติของเทพองค์นั้น เพื่อจะได้นำไปบอกเล่า ให้กับญาติโยมและผู้มีบุญทั้งหลายฟัง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้น ขณะที่เที่ยวชมวิมานอยู่นั้น พระเถระ ท่านก็ได้เห็นเทพธิดาองค์หนึ่ง มีรัศมีกายสว่างไสว มีรูปร่างสวยงามเป็นพิเศษ ในวิมานแห่งหนึ่ง ท่านจึงเข้าไปถามว่า เทพธิดา ในครั้งที่เธอยังเป็นมนุษย์ เธอได้สั่งสมบุญอะไรเอาไว้ ถึงมาบังเกิดบนสวรรค์ มีวิมานใหญ่โตอย่างนี้ เธอช่วยแก้ข้อข้องใจ ให้แก่อาตมาด้วยเถิด เทพธิดาน่ะรู้ตัวเองดีว่าที่เราได้สมบัติมากมายอย่างนี้ ก็เพียงรักษาคำพูดอย่างเดียว คือ เป็นคนพูดคำจริง จึงรู้สึกอายที่จะบอก ครั้นถูกพระเถระถามเป็นครั้งที่สอง เธอจึงบอกว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ ในครั้งที่ดิฉันยังเป็นมนุษย์ ไม่เคยสั่งสมบุญอะไรเอาไว้เลย การกราบไหว้ บูชาพระรัตนตรัย ที่ใครๆเขาทำกัน ดิฉันก็ไม่มีโอกาส การเข้าวัดฟังธรรมจากพระภิกษุ ก็ไม่เคยมีโอกาส ได้ไปกับเขาสักครั้ง ดิฉันพูดแต่คำจริงอย่างเดียว และดิฉันก็ไม่เคยคาดคิดว่าการพูดคำจริงน่ะจะมีอานิสงส์ผลบุญยิ่งใหญ่ ส่งให้มีความสุขในทิพยสมบัติ มากมายถึงเพียงนี้ เมื่อพระเถระ ได้ฟังความเป็นมาแล้ว ก็อนุโมทนา จากนั้นก็เหาะไปยังวิมานหลังอื่นอีก ท่านก็ได้ก็ไปถามเจ้าของวิมานว่า ครั้งที่ยังเป็นมนุษย์ เธอสั่งสมบุญอะไรไว้ ถึงมีวิมานใหญ่โต มีรัศมีกายสว่าง มีรูปร่าง งดงามกว่าเทพธิดาองค์อื่นๆเทพธิดาพอได้ฟังคำถามเจือคำชม ก็รู้สึกเขินอาย ตอบท่านไปว่า ดิฉัน เกิดในยุคสมัยของพระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดเป็นหญิงรับใช้ เจ้านายของดิฉันเป็นคนดุร้าย หยาบคาย มือไวใจโหด จับไม้ได้ทีไร ก็ตีศีรษะดิฉันทุกที โดยไม่ปราณี ดิฉันเจ็บปวด ทรมานศีรษะมาก จึงทั้งโกรธทั้งแค้น แต่เมื่อมาดูสถานะของตนเอง ก็สอนตัวเองว่า เจ้านายเรานะ่ะเขามีอำนาจ อยากทุบตี หรือทำให้เราเสียโฉมก็ทำได้ทุกอย่าง ดิฉันนึกถึงสภาพการเป็นคนรับใช้ จึงระงับความโกรธเคืองเจ้านาย มีความอดทนเป็นที่ตั้ง แต่ตัวดิฉันก็ไม่เคยคิดเลยว่าการระงับความโกรธได้ จะทำให้มาบังเกิดบนสวรรค์ จากนั้นพระเถระก็เที่ยวถามเทพธิดาท่านอื่นๆว่า พวกเธอสั่งสมบุญอะไรเอาไว้บ้าง ถึงได้มาบังเกิด ในทิพยสถานอันโอฬารนี้ เทพธิดาท่านแรกเล่าให้ฟังว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ วัดวาอารามที่อยู่ใกล้บ้าน ดิฉันไม่เคยเข้าไปทำบุญ ไม่เคยเข้าไปฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างคนอื่นเขา สมาธิภาวนาก็ไม่เคยนั่ง เพราะเป็นคนจน และไม่มีกัลยาณมิตรคอยแนะนำ แต่มีอยู่วันหนึ่ง ขณะดิฉันเฝ้าไร่อ้อยอยู่นั้น เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งเดินผ่านมาที่ไร่ ก็เกิดความเลื่อมใส จึงถวายอ้อยท่อนหนึ่งแด่ท่าน คิดไม่ถึงเลย ว่าจะได้รับอานิสงส์ผลบุญ ให้ได้มาบังเกิดบนสวรรค์ มีวิมานใหญ่โต มีรัศมีกายสว่างไสว อย่างเทพธิดาองค์อื่น เทพธิดาท่านต่อมาบอกว่า ดิฉันก็เหมือนกัน ไม่เคยทำบุญอย่างคนอื่นเขา เพียงแต่มีโอกาสถวายผลมะพร้าวแค่ผลเดียว กับพระเถระรูปหนึ่ง นึกไม่ถึงเลย ว่าจะได้อานิสงส์มากมายถึงเพียงนี้ ดิฉันนึกเสียดายโอกาสที่ตนเอง ไม่รู้จักคุณค่าของชีวิต ทั้งๆที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา แต่ก็ไม่ได้ขวนขวายในบุญให้มากกว่านี้ เหมือนกับคนอื่น ที่เขาให้โอกาสตัวเองเข้าวัดฟังธรรม ได้เข้าใจหลักการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ไม่เช่นนั้น ดิฉันก็ต้องได้ทิพยสมบัติมากยิ่งกว่านี้แน่ เทพธิดาท่านต่อมาเล่าให้ฟังว่า ดิฉันก็เช่นกัน บุญกุศลที่ใครๆเขามีโอกาสได้ทำกัน ดิฉันก็ไม่เคยมีโอกาส ได้กระทำกับเขาเลย เพียงแค่ถวายฟักทอง กับพระผลหนึ่งเท่านั้น พระคุณเจ้า ดิฉันได้ถวายลิ้นจี่ผลเดียวกับพระ ดิฉันคาดไม่ถึงจริงๆว่า ลิ้นจี่ผลเดียว ที่ถวายกับพระ ผลบุญจะส่งผลให้ดิฉัน มีทิพยสมบัติ มากมายอย่างนี้ ถ้ารู้อย่างนี้ดิฉันคงไม่ถวายผลลิ้นจี่แค่ผลเดียวเป็นแน่ พระคุณเจ้า ดิฉันก็เหมือนกัน ดิฉันแค่ถวายเง่ามันกำมือเดียวกับพระสงฆ์ แต่ได้อานิสงส์เกินควรเกินคาด ดิฉันรู้สึกอัศจรรย์ในผลแห่งบุญนี้เหลือเกิน เทพธิดาท่านสุดท้าย เล่าให้พระเถระฟังว่า ดิฉันได้ถวายสะเดาแค่กำมือเดียว กับพระภิกษุรูปหนึ่ง ด้วยความศรัทธาเลื่อมใส บุญนั้นจึงส่งผล ให้ดิฉันได้ทิพยสมบัติที่ โอฬารอย่างนี้ พระเถระ ฟังบรรดาเทพธิดาแต่ละท่าน ที่พูดถึงสิ่งที่ได้ทำเอาไว้ ในสมัยครั้งยังเป็นมนุษย์ ซึ่งต่างก็สั่งสมบุญกันคนละเล็กคนละน้อย แต่ผลที่ได้กลับยิ่งใหญ่ไพศาล มีทิพยสมบัติอันน่ารื่นรมกัน อย่างเกินควรเกินคาด ท่านเกิดความอัศจรรย์ใจ ในผลบุญของพวกนาง มาลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็มุ่งตรงต่อพระคันธกุฎี ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทูลถามว่า มีด้วยหรือพระเจ้าค่ะ แค่บุคคลพูดแต่คำจริง หรือแค่ถวายมะพร้าวเพียงผลเดียว แล้วก็ไปบังเกิดบนสวรรค์ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า โมคคัลลานะ ก็เธอไปรู้ไปเห็นมาแล้วไม่ใช่หรือ เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะการทำบุญถูกเนื้อนาบุญ แม้ทำน้อยก็ย่อมได้ผลมาก พระเถระ ฟังพระดำรัสแล้วก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง แล้วก็กราบลาไปบำเพ็ญสมณธรรมต่อไป เห็นไหมจ๊ะ ปัจตัวอย่างของเทพธิดาทั้งหลาย ที่หลวงพ่อได้เล่ามาทั้งหมดนี้ เป็นเครื่องยืนยันพุทธพจน์ที่ว่า รักษาคำสัตย์ ขจัดความโกรธ ก็มีสิทธิ์ไปเทวโลกได้ ขอเพียงมีความตั้งใจทำกันอย่างจริงๆจังๆไม่ใช่ทำตามอารมณ์ หรือทำบางโอกาส แต่ทำจนเป็นนิสัย และทำจนตลอดชีวิต ความดีที่เราคิดว่าเล็กๆน้อยๆนี่แหละ จะได้เป็นมหคตกุศล ที่จะอำนวยผล ให้เรามีความสุขในปรโลก อีกประการหนึ่ง การทำทานนั้น ถ้าทำในบุญญาเขต และทำด้วยจิตเลื่อมใส ของที่ถวายอาจดูเหมือนเล็กน้อย แต่ผลที่เกิดขึ้นนั้น มันเกินควรเกินคาด ยากที่เราจะจินตนาการได้ เหมือนที่พวกเราได้รับฟังเมื่อสักครู่นั่นแหละ ดังนั้น เมื่อเราได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาพบพระพุทธศาสนา นับว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐแล้ว ให้ลูกๆทุกคน ถือเอาโอกาสนี้ เร่งรีบสั่งสมบุญบารมี ติดตัวไปให้ได้มากที่สุด บุญจะได้เกื้อหนุน ให้เราประสบความสุข และความสำเร็จไปทุกภพทุกชาตินะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้าง บารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์